สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการเนานะคะ ก็คือวิธีการเนาแบบเนาเท่านะคะ บริเวณชายกระโปรงนะคะ ตามที่ครูได้บอกนักเรียนนะคะ ให้ไปรีดพับไว้นะคะ ให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่เราจะเย็บเข้าตะเข็บข้างเนาะ คราวนี้พอเราเย็บเข้าตะเข็บข้างเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าขอบเอวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าขอบเอว ให้เราทำการเนาชายกระโปรงรอไว้ก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเปิดไปเปิดมาอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่เรียบร้อยนะคะ งั้นวิธีการเนานะคะ ให้เด็กๆเตรียมด้ายเนานะคะ ถ้าไม่มีด้ายเนาก็ใช้ด้ายเย็บทั่วไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องดึงเส้นด้ายนี้ออกนะคะ แต่ในกรณีที่เราใช้ด้ายเนาเนี่ยก็จะทำให้เราดึงได้ง่าย เพราะว่าลักษณะของด้ายเนาอ่ะเป็นเส้นด้ายที่ปั่นเกลียวหลวมนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ขาดง่ายนะคะ คราวนี้ความยาวเท่าไหร่ล่ะ เส้นด้ายที่เราใช้เนาอะค่ะ ความยาวก็ต้องไม่ยาวจนเกินไป เพราะว่าถ้ายาวจนเกินไปก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เวลาที่เราเนาไปอะค่ะ เส้นด้ายก็จะพันกันได้นะคะ ก็จะเกิดความยุ่งยากเปล่าๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เส้นด้ายมาแล้วอะค่ะ ก็สอดเข้าไปในเข็มเนาะ อันนี้ครูใช้เส้นด้ายความยาวประมาณ 1 เมตรค่ะ ก็จะมีส่วนของปลายด้ายนะคะ ในกรณีถ้าเราจะทำปมนะคะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ จับตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วหนูก็ม้วนค่ะ ม้วนนะคะ จับตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วหนูก็ฟันโดยการม้วนอย่างนี้ รูดเส้นด้ายไป มันก็จะเกิดปมขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะปมที่ได้ก็จะหน้าตาแบบนี้ <laughs> เห็นไหมคะนะคะ ในกรณีที่เราเป็นด้ายเนาอะค่ะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำปมก็ได้นะคะ เราก็สามารถเนาไปได้เลย เวลาที่เราดึงได้ค่ะ ปลายด้ายมันก็จะหลุดตามเราออกมาเลยนะคะ แล้วแต่นะคะ จะทำหรือไม่ทำ แต่ให้หนูรู้หลักการวิธีการทำปมไปด้วยนะคะคราวนี้เดี๋ยวครูจะเนาให้ดูนะคะ การเนาอะค่ะ เนาอันนี้เราเนาชายกระโปรงนะคะ เดี๋ยวบริเวณ สันทบตรงนี้ค่ะ ที่เราพับไว้นะคะ เราจะทำการสอยส้นด้ายตอนที่เราเย็บกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนาอ่ะ ให้เราเนาเข้ามาประมาณสัก 0.5 เซนก็ได้ค่ะ ครึ่งเซนอะเนาะ การเนาเท่าอะค่ะ หนูก็ทิ่มด้ายลงอย่างนี้นะคะ ปักเข็ม แล้วก็เว้นปลายด้ายตรงนี้ไว้เนาะนะคะ เว้นปลายด้ายไว้เพื่อที่เดี๋ยวเวลาที่เราดึงออกดึงเส้นด้ายออกก็จะได้ง่ายนะคะ การเนาเท่าก็จะมีระยะห่างของมันนะคะ ประมาณ 1 เซนค่ะ 1 เซนประมาณนี้นะคะ เนาแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ง่ายมากนี่นะคะ ระยะการเนาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ความห่างจากสันทบก็ประมาณครึ่งเซนนะคะ โดยประมาณนะคะ เนาไปเรื่อยๆเลยค่ะลูก หลักการก็คือแนวตะเข็บอะค่ะ มันก็ควรจะอยู่ตรงกันนะคะ ในการพับเนี่ยค่ะ เวลาที่เราทำออกมา มันก็จะได้ดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ เห็นไหมคะทำไมถึงเรียกว่าเนาเท่า เพราะว่าระยะการเนาเนี่ยค่ะ มันก็จะเท่ากัน เท่ากันอะไร เท่ากันในระยะของการขึ้นของด้ายส่วนที่โชว์นะคะ แล้วก็ด้ายส่วนที่ไม่ได้โชว์ก็คือด้านล่างตรงนี้ ระยะของช่องว่างตรงนี้กับระยะการเนาเนี่ยค่ะ คือระยะที่เท่ากันนะคะ เท่าเท่ากันนะคะ โดยประมาณนะคะ คราวนี้หนูก็เนาไปเรื่อยๆนะคะ เนาไปจนรอบกระโปรงเลยค่ะ เนี่ยนะคะ บริเวณนี้เป็นแนวตะเข็บนะคะ เราก็พยายามจับแนวตะเข็บเนี่ยค่ะ ให้มันตรงกันนะคะ ให้ตรงกันแล้วหนูก็เนาไว้เลยนะคะ การเนาก็ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้ฝึกนะคะ การใช้เข็มนะคะ การใช้เข็ม การทำตะเข็บด้วยมือนะคะ เทคนิคการเนาก็มีหลายรูปแบบนะคะ เนาเท่า เนาไม่เท่านะคะ เทคนิคการเนาแบบซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าในการเรียน การเรียนการตัดเย็บกระโปรงเบื้องต้นเนี่ยค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ เราก็จะใช้เทคนิคการเนาแบบเนาเท่านะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเราทำชิ้นงานแต่ละชิ้นงานนะคะ แต่ละลักษณะการเนาก็จะเหมาะสมกับการใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ถ้าตะเข็บไหนไม่ตรงก็ ฝืนๆดันๆนะคะ นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ ห่างนิดหน่อย เอียงนิดหน่อยเงี้ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> ลืมดูว่ามันเข้ากล้องหรือเปล่านะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ ได้เข็มหลุด <laughs> โทษที ค่ะ อันนี้ ได้ที่ความยาวที่เราใช้เมื่อกี้ครูก็ใช้วิธีการกะประมาณนะคะ เมื่อเราสังเกตว่าใกล้จบแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ล่นด้ายมานะคะ ล่นด้ายมา ใช้วิธีการกะประมาณ แต่บังเอิญว่ามันดันพอดีเป๊ะเลยนะคะ 1 เมตรกับรอบกระโปรงของเรานะคะ ก็จะเป็นระยะแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูลงสักหนึ่งครั้ง เนี่ยค่ะ หมดพอดีนะคะ ลักษณะของการเนาก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้พอมาชนกันก็แค่นี้เลยค่ะ เราไม่ต้องซีเรียสว่าตรงนี้จะต้องมีปมหรือไม่มีปมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราพอเรามาสอยการสอยชายกระโปรงอะค่ะเดี๋ยวครูจะมาสอนอีกทีนึงนะคะ ตรงเนี้ยพอเราสอยเสร็จเราก็จะดึงด้ายเนานี้ออกได้เลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้าที่เนาแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะนี่เขาเรียกว่าเนาเท่านะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าขอบกระโปรงนะคะ ก่อนที่เราไปเข้าขอบเห็นไหมคะ ถ้าเราเนาไว้เนี่ยค่ะชายกระโปรงเนี่ยมันก็จะไม่เปิดพะงาบพะงาบแบบว่า <laughs> เปิดเข้าเปิดออกนะคะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปก็คือวิธีการเข้าขอบกระโปรงนะคะ